สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผม Somboon carbon นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับฝานิวเชฟนะครับก็อันนี้เป็นงานโพลิเมอร์นะครับผมก็แตกร้าวนะครับผม นี่ผมก็ได้ทำการซ่อมนะครับก็โดยการลอกโพลิเมอร์เก่าออกทั้งหมดนะครับผมอันนี้ก็เป็นเศษนะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการขัดพื้นด้วยเบอร์200นะครับแล้วก็ลงเรซินกันนะครับผม ครับเราก็มาต่อกับฝานิวเชฟนะครับผมก็หลังจากที่เราได้ทำการลอกเรซินไปแล้วนะครับ ก็อันนี้เป็นการลงเรซินนะครับนี่จะอยู่ประมาณรอบที่3นะครับผม ก็ได้ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะไปขัดกันต่อนะครับอันนี้ก็เป็นการลอกเรซินในรอบที่3ก่อนนะครับลงเรซินนะครับไม่ใช่ลอกเรซินนะก็เป็นงานซ่อมฝาเชฟนะครับ งานเดิมเป็นโพลิเมอร์มานะครับก็แตกร้าวอยู่ช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมหารูปเจอผมจะขึ้นให้นะครับ ก็เนี่ยซ่อมเสร็จแล้วครับ อันนี้ก็คือการลงเรซินได้แล้วเราก็จะไปขัดกันนะครับ นี่ประมาณ3รอบครับ ครับผมเดี๋ยวเราชมกันครับ